อ๋อก็คืออ่ะไม่งั้นเราอาจจะเปิดคือ เอ่อตัวอาคารพรมแดนเนี้ยเราจะแยกเป็นช่อง
ก็ต้องให้เขาจัดให้ฝั่งเขาเอง
ใช่ก็ใช่ไง
เนี่ยควบคุมโรคก็ทำงานเร็วขึ้นอันนี้เรื่องของคนนะคะคนจะไปควบคุมโรคแต่
อยู่กองเรียนหมดเลย ขอให้เขาไปขอให้ตรงนี้นิดนึงนะ เรารู้นะ
มันมีปัญหาคือจำนวนเรื่องจำนวน
เมียนมาเข้ามาปุ๊บมาเปลี่ยนรถหน้าด่านพรมแดนแล้วก็ให้คนไทยขับแล้วก็จะผ่านตรงนี้เข้ามานะครับแล้วพอสินค้าของไทยที่จะออกจะออกทางด้านซ้ายของ ของด่านเมื่อกี้นี้บอกพอออกออกที่เดิมพอออกที่เดิมปุ๊บก็
ข้ามสะพาน
ข้ามสะพานไปฝั่งเมียนมา
แล้วก็เปลี่ยน
แล้วเวลาเราอธิบายเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าถ้าอธิบายให้ทาง พี พี ของฝ่ายเมียนมาเขาทราบเนี่ยเราก็ต้อง เราก็ต้อง เขาจะได้เข้าใจว่าคนข้ามไปปุ๊บอยู่ตรงนี้แล้วก็คนเมียนมาขับรถเขาเข้าประเทศไปทั้งรถน้ำมันทั้งรถอะไรสินค้าเนี่ยเรื่องของความขอความร่วมมือนะครับเรื่องเรื่องยานพาหนะเดี๋ยวเราคุยเรื่องยานพาหนะดูถ้าจะยากมาตรการคัดกรองก็เป็นไปตามเดิมนะครับ เพราะว่าพวกจะได้ไม่พูดยาวนะครับ
ไม่ต้องระบุเลยแล้วแต่จริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะคะอย่างขึ้นทะเบียนที่สองร้อยหกสิบห้าคันนี่ไม่รวมรถสิบล้อนะคะไม่รวมรถน้ำมันเรามีมากกว่าเขาเยอะมากเลยนะคะแค่รถน้ำมันนี่แค่เรามีตำรวจว่าร้อย
ก็คือตามมาตรการเรื่องคนอยู่
ใช่ค่ะคนขับรถก็ยังเป็น
ของประกาศ นะครับ เห็นไหม
ไม่ไม่ไม่ว่าเลย
คือมาตรการเนี่ยเราคุยเรื่องผู้บริโภคเป็นหลัก
ใช่
ว่าเรื่องรถสินค้าทุกอย่าง นะฮะแล้วเรื่องที่เป็นประเด็นเนี่ย